รื่องราวดีๆของนักร้องหนุ่มพี่ตูนบอดี้สแลมนะคะที่ล่าสุดก็ได้ควักเงินส่วนตัวค่ะสานฝันสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับน้องมาร์ชนะคะเด็กนักเรียนที่มีฐานะยากจนค่ะ เรียกว่ายังคงเดินหน้าช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่องนะคะหลังนักร้องหนุ่มตูนบอดี้สแลมได้ยื่นมือช่วยเหลือสานฝันให้กับน้องมาร์ชเด็กชายจักรพงษ์เอื้อมกิจการดีค่ะด้วยการนำเงินส่วนตัวสร้างบ้านหลังใหม่ให้นั้นล่าสุดนะคะทางเพจของทางโรงเรียนเชียงสาศิลปสถานก็ได้ลงคลิปพร้อมกับบรรยายความรู้สึกสุดตื้นตันขอบคุณในน้ำใจของนักร้องหนุ่มครั้งนี้ค่ะว่ารายงานความคืบหน้าบ้านน้องมาร์ชเด็กชายจักรพงษ์เอื้อมกิจการดีที่ได้รับความเมตตาและได้รับการช่วยเหลือได้รับโอกาสดีๆในชีวิตเหมือนคนอื่นๆจากพี่ตูนบอดี้สแลมนะคะพร้อมด้วยคณะทีมงานมูลนิธิ9คนละ9 9เพื่อน้องค่ะขณะนี้บ้านที่สร้างก็มีความคืบหน้า 80% แล้วซึ่งทางโรงเรียนเชียงสาศิลปสถานก็ต้องขอขอบพระคุณทุกภาคส่วนเป็นอย่างสูงที่ได้ให้ความช่วยเหลือและให้โอกาสเด็กที่มีฐานะยากจนได้มีโอกาสศึกษาต่ออย่างเท่าเทียมกันค่ะ ด้านน้องมาร์ชเองนะคะก็ได้เขียนจดหมายขอบคุณพี่ตูนแล้วก็มูลนิธิก้าวเพื่อน้องที่ได้บริจาคเงินสร้างบ้านหลังใหม่ให้ค่ะแล้วก็ให้ชีวิตใหม่กับเขาแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะก็ทำให้ได้มีความเท่าเทียมกับคนอื่นๆทั้งนี้ค่ะเจ้าตัวก็ยังขอสัญญาว่าจะตั้งใจเรียนแล้วก็เป็นคนดีด้วยค่ะ